เป็นฟองสบู่ไหมเป็นไม่เถียงเป็นแน่ๆ
ไม่ใช่ว่าระหว่างทางไม่ลงนะหมายถึงว่าตอนเกิดวิกฤตก็ลงนะ แต่จะรอด
ค่ะ
มันไม่เหมือน ยุค .com นะครับแน่ๆนะครับ
คนที่ได้รับสภาพคล่องเข้ามาสู่เจอกับความหวังความกังวลเกี่ยวกับเรื่อง AI กับ valuation ที่แพงเนี่ยเขายอมรับได้ เพราะงั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรเลยไม่ได้มองว่ามันจะมีอิทธิพลมากนัก
กีตาร์รู้สึกไหมว่าวันนี้ใน AI ถูกใช้เพื่อลดค่าใช้จ่าย ช่วยเราทำงานให้เร็วขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นลดค่าใช้จ่าย ลดพนักงาน ลดต้นทุน whatever แต่วันนี้ AI ยังไม่ถูกใช้ในการเพิ่มรายได้
ค่ะพี่ปิงคะอาการถล่มขายเทคอีกระลอกหนึ่งเมื่อวานนี้เป็นสัญญาณของภาวะฟองสบู่ AI แตกแล้วหรือเปล่าคะ
เพราะในระหว่างทางที่ผ่านมามันหาได้น้อยครั้งที่จะมีการลงในระดับแบบเกิน 1% เราชินกับการแบบโอ้โฮขับรถแล้วไม่เจอเลยไม่เจอหลุมเลยอะ
ค่ะ
ไปเรื่อยๆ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 งั้นพอมาเจอบ้างก็อาจจะตกใจนะครับ
สะดวกตลอด
ที่ตลาดมีมูลค่าสูงเรื่อง AI Bubble จริงๆก็คุยกันมาสักระยะแล้วล่ะซึ่งความแพงนี้ที่เกิดขึ้นโดยส่วนใหญ่เนี่ย คือเกิดจากเรื่องของ flow ซะมากกว่ามันอยู่ในช่วงของการที่ทางฝั่งของรัฐบาลเองเนี่ยก็กำลังแก้ไขนะผลลัพธ์ของการแก้ไขของมันเนี่ยคือการเข้าไปทำการซื้อคืน Treasury Buyback ทีนี้เนี่ยมันก็เหมือนเติมเงินเข้าไปอยู่ในระบบอยู่เรื่อยๆนะครับซึ่งมันก็ทำให้สภาพคล่องตรงนี้เนี่ยมันก็กว้างขึ้นไป
ค่ะ
Open AI ต้องพัฒนาจนสามารถที่ cooperate ใช้งานแล้วเกิดประสิทธิผลจริง ๆ
ภาพของตัวเทรนด์ AI transformation AI adoption ต่างๆเองเนี่ยนะครับมันกำลังสร้างในเรื่องตัว อุตสาหกรรมยุคใหม่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ภาพของการเติบโตในแง่ industry เองเนี่ยมันก็ยังคงมีโอกาสในการเติบโตในอีกหลาย region นะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้ต้องบอกว่า มันไม่เหมือน ยุค .com นะครับแน่ๆนะครับ
นี่คือหุ้นที่อาจารย์พูดถึงนะคะกีตาร์ถามอาจารย์
เฉพาะสาย
หลังไมค์
AI
อันนี้คือรายชื่อที่อาจารย์บอกคือ Microsoft Nvidia Alphabet Meta Amazon Apple แล้วก็ Tesla นะคะนี่คือชุดนี้ชุดแรกก่อนอาจารย์อยากจะคอมเมนต์อะไรกับชุดนี้ไหมคะอยากให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็คือเป็นประเทศ
ค่ะ
AI ที่รัฐบาลต้องเกรงใจ
ถ้าขึ้นมา30แล้วมันต้องลง 10%จริงๆแล้วเป็นเรื่องปกตินะครับมันก็ทำให้ภาพของขาขึ้นเนี่ยดูแข็งแรงด้วยซ้ำไปแต่อันเนี้ยทุกวันนี้เราไม่ชินเพราะมันไม่ลงมาก่อนเลย ภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นอเมริกามันเป็นฟองสบู่ไหมเป็นไม่เถียงเป็นแน่ๆ